สาม ความเสี่ยงทางการเงินที่ไม่ควรมองข้าม การบริหารธุรกิจไม่ใช่แค่การเพิ่มยอดขายหรือว่าการสร้างกำไร แต่ยังต้องรู้เท่าทันความเสี่ยงของการเงินที่อาจจะกระทบต่อความมั่นคงของกิจการในระยะยาว ข้อแรกค่ะ รายได้ไม่แน่นอนหรือไม่สม่ำเสมอ ธุรกิจจำนวนมากค่ะที่ต้องเผชิญปัญหากับความผันผวนของรายได้ เช่น ฤดูกาลขาย การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค หรือปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจตกต่ำ การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่เพียงไม่กี่รายก็เสี่ยงเช่นเดียวกัน ข้อที่สองค่ะ กระแสเงินสดขาดมือ แม้ธุรกิจจะมียอดขายดีมากๆ แต่หากขาดการบริหารกระแสเงินสดอย่างเป็นระบบ ก็อาจไม่มีเงินจ่ายพนักงาน ซัพพลายเออร์ หรือไม่สามารถจ่ายภาษีได้ทันเวลา ข้อที่สามค่ะ ภาระหนี้สินเกินกำลัง การขยายธุรกิจด้วยการกู้เงินเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่หากไม่คำนวณให้ดี การแบกรับภาระดอกเบี้ย หรือคืนหนี้ไม่ทันอาจจะทำให้ธุรกิจของคุณสะดุดได้ ธุรกิจที่จะอยู่รอดได้ในระยะยาวไม่ใช่แค่ธุรกิจที่ขายดีเท่านั้น แต่ต้องเป็นธุรกิจที่สามารถบริหารความเสี่ยงทางการเงินได้อย่างชาญฉลาด การวางแผนล่วงหน้าและการควบคุมต้นทุนอย่างมีวินัย จะช่วยให้กิจการมั่นคงแม้เผชิญกับความไม่แน่นอน